นี่แม่อ้อพามาเบิงเพิ่นเรียกว่าอะไรคุณยายมัดหมี่
มัดหมี่
มัดหมี่จ้ะคุณ
นี่ละมัดไปตำ
อ๋อ นี่แหละค่ะ
แต่ว่า
มัดหมี่แล้ว แล้วเฮาก็ต้องเอาไปย้อมแม่นบ่คุณแม่
จ้า เอาไปย้อม ย้อมเป็นสีของเพิ่นหั่น
เออ นี่แหละค่ะ
อันนี้มันเป็นสี อันเฮามัดเอาเป็นสีขาวเนี่ย ถ้าเฮาแกะแล้วมันเป็นสีขาวเนี่ย แล้วอันนี้เป็นสีดำ
ใช่ อ๋อ คือว่าอย่างนี้นะคะพี่น้อง ไอ้ตัวที่มัดเนี่ย มัน จ้ะ ข้างในมันจะเป็นสีขาว แล้วทีนี้ตรงนี้นี่คือเราเอาไปย้อมให้มันเป็นสีดำจ้ะ
สีดำจ้ะ จ้ะ เป็นคือของเพิ่นหั่นล่ะ
ลายเดียวกันบ่คุณยาย
บ่ คนละลาย
คนละลาย นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นสินค้าโอท็อปเนาะคุณยายเนาะ จ้า เนี่ยค่ะ รุ่นลิมิเต็ดเลยนะนี่ คนมัดเนี่ยค่ะ เนี่ย รุ่นนี้เลยค่ะ
เพิ่นแฮ่งงาม เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ เพิ่นแฮ่งเก่ง
เออ รุ่นออริจินอลเลย ต้องรุ่นนี้ค่ะ
จ้า
เพราะว่างานแบบนี้พวกวัยรุ่นเนาะคุณยายเขาไม่สนใจทำเนาะ
มีแต่ยายสนใจ
เออ มีแต่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยค่ะ มัดแบบนี้
คันเฮาจะเอาสีอื่นมันเป็นหลายสีของเพิ่น เฮาก็มาแต้มเอาขาวแล้ว เราก็ไปแกะไปย้อมสีอื่นมาก็ได้
อ๋อ เนี่ยค่ะ ย้อม ย้อมแล้วเราก็เอามาตำเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงที่มัดนะคะ ตรงสีขาวที่มัดเนี่ยค่ะ
จ้ะ
ที่มัดเมื่อกี้มันจะเป็นสีขาว ถ้าย้อมตรงที่เป็นสีขาวที่ไม่มัด
แม่น
มันจะมาเป็นสีนี้
จะเป็นสีดำนี้
ใช่ เนี่ยค่ะ
ถ้าย้อมดำก็จะเป็นดำ ย้อมกลมก็เป็นกลม
เป็นงานที่ละเอียดเนาะพี่น้อง
แต่ที่ตรงที่มัดอาจจะเป็นสีขาว
อ๋อ
คนทอเสื่อ คนทอผ้าน่ะไม่ได้แก่เด้ ใส่แว่นเฉยๆ ใส่แว่นเฉยๆ
มันต้องใช้สายตานะพี่น้องเนาะ มันจ้องจ้ะ นี่แหละค่ะ สินค้าโอท็อปประจำหมู่บ้านตำบลโพธิ์ตาก
อำเภอโพธิ์ตาก
ตำบลโพธิ์ตาก อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายนะคะ สนใจสั่งได้ค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามแม่อ้อนะคะ